ซ่อมรถยนต์บ้านๆกับ SQUAD Service Center วันนี้ครับปั๊บเองมีรถเจ้า Jazz จี ดี นะครับฟิตนะครับตัวนี้เอามาให้เราดูแลตรวจเช็คระยะ มีปัญหาในเรื่องของน้ำมันซึมนะครับแล้วก็ในส่วนของช่วงล่างที่เสียงดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับเจ้า Jazz จี ดี วันนี้ที่เราจะพาทุกท่านไปชมกันครับ สวัสดีครับผมผมปั๊บสควอตนะครับก็วันนี้มี Jazz จี ดี นะครับที่เข้ามาให้เราตรวจเช็คระยะนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของปัญหาต่างๆในเรื่องของซีลน้ำมันเครื่องที่มันเยิ้มนั่นเองนะครับแล้วก็ซีลเกียร์นะครับที่มันเยิ้มนะครับจากที่เราตรวจเช็คแล้วนะเดี๋ยวนี้เราจะตรวจเช็คสามสิบสองรายการถ้าเกิดแบบละเอียดเนี่ยเราก็จะทำการตรวจเช็คยกรถขึ้นมาถอดล้อถอดนู่นถอดนี่ถอดนั่นดูให้อย่างละเอียดและทำใบเสนอราคาให้กับลูกค้านะครับแต่ว่าต้องแจ้งอย่างนี้ครับสำหรับในการตรวจเช็คเนี่ยสามสิบสองรายการของร้านเราเนี่ยหลังๆต้องบอกอย่างนี้ครับว่าลูกค้าสมัยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราแบบตรวจเช็คฟรีนะครับแล้วก็ลูกค้านำรถเข้ามาเนี่ยในร้านให้เราตรวจเช็คในวันวันหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า ห้าหก คันเพื่อมาเอาใบเสนอราคาไปเปรียบเทียบกับที่อื่นแล้วก็อาจจะมีทำที่อื่นบ้างหรืออาจจะยังไม่ทำบ้างอะไรเงี้ยนะครับซึ่งมันทำให้ทางร้านเสียเวลาพอสมควรนะครับผมบางทีแล้วในงานหน้าร้านมันค่อนข้างชุมเยอะมากจริงๆครับถ้าเกิดว่าในกรณีที่ลูกค้า walk in เข้ามาแล้วไม่ได้ไม่ได้ทำการนัดเข้ามานัดคิวเข้ามานะครับก็จะเจอแบบลูกค้าหลายๆท่านที่นำรถเข้ามาตรวจเช็คฟรีแบบนี้เพื่อนำใบเสนอราคาไปที่อีกที่หนึ่งเท่านั้นเองผมเลยขออนุญาตแก้ไขนะครับ ทางร้านของเราต่อไปนี้นะครับเราตรวจเช็คระยะเนี่ยสามสิบสองรายการเนี่ยเรามีค่าใช้จ่าย หนึ่งพัน บาทในการตรวจเช็คนะครับผมก็จะคือจะถอดล้อถอดดูทุกอย่างอย่างที่แจ้งเอาไว้นะครับสามสิบสองรายการแต่กรณีที่ลูกค้าชำระ หนึ่งพัน บาทไปแล้วเนี่ยสามารถนำเงิน หนึ่งพัน บาทเนี้ยมาเป็นส่วนลดท้ายบิลถ้าเกิดในกรณีที่ลูกค้าทำกับที่ร้านของเรานั่นเองอย่างเช่นลูกค้าชำระไปแล้ว หนึ่งพัน บาทภายในหนึ่งเดือนนะครับลูกค้ายังไม่สะดวกทำนะครับลูกค้าสามารถเอาใบเสร็จเนี้ยเก็บเอาไว้นะครับแล้วก็สะดวกที่จะมาทำกับที่ร้านของเราเมื่อไหร่เนี่ยสามารถนำใบเสร็จนั้นเข้ามาที่ร้านของเราแล้วเอาใบนั้นไปเป็นส่วนลดเหมือนคูปองส่วนลด หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมได้เช่นกันนะครับก็อันนี้ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับอันนี้คือนโยบายใหม่ของทางร้านนะครับก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะก็ต่อแล้วกันครับสำหรับ Jazz จี ดี ครับเราได้ทำการตรวจเช็คเรียบร้อย ก็มีในเรื่องของน้ำมันซึม น้ำมันเกียร์เยิ้มนะครับผมแล้วก็ซีลรอบเครื่องรอบตัวเนี่ยที่เริ่มมีอาการที่แบบเริ่มซึมเริ่มเยิ้มแล้วเห็นชัดเจนนะครับผมแล้วก็บวกกับช่วงล่างเล็กๆน้อยๆแท่นแท่นเครื่องด้วยเช่นกันนะครับผมที่เกิดอาการทรุดตัว ซึ่งรถเนี่ยมันก็มีอายุการใช้งานมาค่อนข้างนานแล้วพอสมควรนะครับก็ได้เวลาถึงการ maintenance ของมันพอดีนะครับก็ลูกค้าได้นำรถคันนี้เข้ามาให้เราดูแลก็เดี๋ยวคอยติดตามชมมาแล้วกันครับสำหรับเจ้า Jazz จี ดี คันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกันครับสำหรับประโยชน์ดีๆในช่วงของซ่อมรถยนต์บ้านๆครับ อัปเดตครับผมก็ในส่วนของน้ำมันซึมนะครับก็จะเป็นในเรื่องของซีลท้ายเครื่องกับซีลท้องเกียร์นะครับที่ หมดอายุนะฮะก็ใช้มาเป็นหลายแสนโลแล้วนะครับก็ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนในการเปลี่ยนเนี่ยมันจะต้องยกเกียร์ลงมาเพื่อเราเปลี่ยนซีลท้ายเครื่องนะครับผมแล้วก็จะมีซีลแกนเกียร์ที่อยู่ข้างในเกียร์ด้วยเช่นกันนะครับก็หรือว่าซีล torque ก็แล้วแต่นะครับที่ที่ทุกคนเรียกเรียกกันนะครับเหมือนกันนะก็นี่แหละเราจะทำการเปลี่ยนแต่ตอนนี้เนี่ยเราทำการล้างให้เสร็จก่อน <laughs> เราล้างเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะประกอบเรื่องซีลต่างๆนะครับแล้วก็ถึงจะนำยกขึ้นไปนั่นเองนะครับซึ่งก็ เบื้องต้นแล้วในส่วนของเกียร์เนี่ยไม่ไม่ถือว่าหนักนะก็ยังถือว่ายังโอเคอยู่นะครับซึ่งรถคันนี้เป็นเครื่อง วีเทค มันเป็นเกียร์เจ็ด speed ด้วยเช่นกันนะครับก็จะเป็น เกียร์ ซี วี ที หนึ่งนะมันเป็น ซี วี ที หนึ่งนะครับเป็นตัวแรกก่อนที่จะไปเป็น ซี วี ที สองนั่นเองนะครับผมสำหรับเกียร์รุ่นนี้ต่อมาก็อุปกรณ์ของเราก็มาครบหมดแล้วนะครับเราก็เตรียมที่จะประกอบในวันนี้เอาให้จบเลยภายในวันนะครับซึ่งต้องบอกอย่างนี้ครับว่างานของที่ร้านของเราเนี่ยถ้าเกิดว่างานไม่ชุมมากเนี่ยงานประเภทที่ยกเกียร์ลงใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันเสร็จก็สามารถเช็คหน้างานกันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวทางร้านเราจะประเมินเรื่องระยะเวลาให้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าส่วนใหญ่แล้วงานของที่ร้านเนี่ยอย่างเช่นช่วงล่างเนี่ยเราสามารถทำในวันเดียวจบนะครับในส่วนของซีลรอบตัวของเครื่องยนต์เนี่ยบางทีแล้วก็สามารถทำในวันเดียวจบด้วยเช่นกันนะครับก็บอกเผื่อท่านผู้ชมแล้วกันเผื่อว่าท่านผู้ชม สงสัยนะครับว่าทำรถจะต้องจอดทิ้งรถไหมหรือจะมีรถสำรองหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกครับรถสำรองของทางร้านเรามีครับมีอยู่แค่คันเดียวนะฮะบางทีแล้ว รถลูกค้าที่ อาการหนักแล้วต้องจอดหลายๆวันนะครับเราก็จะมีรถสแปร์ของที่ร้านนี่แหละให้กับลูกค้าไปใช้งานเลยนะครับจะได้ไม่ต้องกังวลว่าไม่มีรถใช้หรือจะต้องไปเช่ารถนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะเริ่มประกอบแล้วแล้วเดี๋ยวคอยติดตามชมเอาละกันครับ จบงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้า Jazz จี ดี นะครับเครื่อง วี เทค นะก็คร่าวๆเลยกันในส่วนของตัวรถคันนี้นะครับได้เปลี่ยนซีลรอบตัวทั้งหมดนะครับผมแล้วก็เราได้ยกเกียร์เปลี่ยนซีล torque แล้วก็ท้ายเครื่องด้วยนะครับแล้วก็ รื้ออ่างออกมานะครับเปลี่ยนยากาวซีลใหม่แล้วก็เปลี่ยนซีลตรงข้อให้ด้วยนะครับผมเพราะว่ารถคันนี้เปลี่ยนซีลรอบคันเลยนะบวกกับตรงที่ช่วงล่างครับเราก็ได้ทำการเปลี่ยนช่วงล่างใหม่ด้วยเช่นกันอัดบูทลูกหมากต่างๆนะครับผมเพราะว่าของเดิมมันเริ่มไม่ไหวแล้วตามอายุขัยที่เราได้แจ้งกันเอาไว้ตั้งแต่แรกต่อมาก็รวมถึง Set Zero ในโปรโมชั่นของเรา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับใน Set Zero ก็จะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำหล่อเย็นน้ำน้ำมันเบรกนะครับผมก็อันนี้ก็คือจะอยู่ในโปร Set Zero ของเราด้วยเช่นกันนะครับก็คร่าวๆในส่วนของ Jazz จี ดี ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้ทดสอบลอง test อะไรทุกอย่างไปหมดแล้วกับระบบนะครับของตัวรถก็ค่อนข้างจบเรียบร้อยครับเดี๋ยวรอลูกค้ามารับนั่นเองถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะก็แนะนำว่าในเรื่องของงานตรวจเช็คระยะนะครับผมเองก็แนะนำว่าให้จองคิวเข้ามาเล็กน้อยนะครับหรือลองโทรสอบถามกันเข้ามาเลยในส่วนของเอ่อการตรวจเช็คระยะนะครับผมแล้วก็ฝากร้านแล้วกันครับ Squad Service Center ครับเช่นเคยครับเปิดจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับตั้งแต่เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามจองคิวเข้ามาหรือว่าสถานที่ของเราได้ตรง ไลน์แอดที่เป็น คิว อาร์ Code ทางด้านซ้ายมือของเราได้เลยนะครับผมร้านของเราตั้งอยู่ถนนจตุโชติใกล้กับเขตสายไหมอยู่เลียบมอเตอร์เวย์นะครับไปมาสะดวกชลบุรีเข้ามาง่ายสระบุรีเข้ามาง่ายในเมืองเข้ามาก็ง่ายเพราะว่าติดกับทางด่วนและเลียบมอเตอร์เวย์นั่นเองนะครับผมก็ฝากไว้แล้วกันนะครับกับเบอร์โทรศัพท์ครับศูนย์ เก้า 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 ห้า สาม ห้า สอง ห้า หนึ่งและ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด หก สี่ สี่ หก หนึ่ง ประโยชน์ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปให้กับท่านผู้ชมอื่นๆด้วยเช่นกันครับสำหรับวันนี้ปั๊บเองครับ Squad Service Center ลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ